พาทุกคนมาชมโชว์รูมของบริษัท Setup Furniture กันค่ะ เราคือผู้ผลิตและติดตั้งงาน built-in ประเภทไม้นะคะ สามารถทำได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดครัว ชุดวางทีวี ชุดตู้เสื้อผ้า ชุดตู้โชว์ ชุดโต๊ะเครื่องแป้ง ชุดกรุผนัง ชุดเตียง และกรุหัวเตียงค่ะ และทำได้หลากหลายสไตล์เลยนะคะ ทั้งสไตล์โมจิ สไตล์โมเดิร์น สไตล์มินิมอล สไตล์ luxury หรือสไตล์คลาสสิก นอกจากนี้แล้วบริษัทเรายังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ รับงานทั่วประเทศและรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลอยู่ สามารถเข้ามาชมผลงานจริงเราได้ที่โชว์รูมนะคะ เรามีพร้อมทั้งเครื่องมือเครื่องจักร ทีมช่างผลิต ทีมช่างติดตั้งที่มากด้วยประสบการณ์ และสำหรับช่องทางการติดต่อของเรามีหลายช่องทางนะคะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซตอัพเฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม ช่องทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี แอท เซตอัพเฟอร์นิเจอร์ เติมแอดข้างหน้านะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ ห้า สี่ หรือ inbox มาทางเพจได้เลยนะคะ จ่ายแพงทำไม ถูกและดีมีอยู่จริงที่ Setup Furniture